ครับก็สวัสดีครับ ผม ที อารักขาทุเรียนนะครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ ก็พอดีผมจะ พามาชมแปลงครับ แปลงทุเรียนใหญ่ครับ อายุ3 ปี 8 เดือนครับ เขาก็ ให้ลูกเป็นปีแรกนะครับ ผม ให้ลูกให้ผลผลิตปีแรกครับ ผมก็ ปีนี้ปีแรกก็ไม่ค่อย ติดดีเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าก็มือใหม่นะครับ อันนี้เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงทุเรียนใหญ่นะครับผม ส่วนแปลงทุเรียนเล็กที่เคยลงคลิปไปครับ อยู่ด้านบนบ้านนะครับ อยู่พื้นที่ข้างบนบ้านนะครับ เป็นทุเรียนอายุ 8 เดือนครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆ พี่ๆครับ ผมจะมาแนะนำตัวอุปกรณ์ช่วยในการแต่งกิ่งทุเรียนครับ หรือแต่งลูกแต่งแขนงทุเรียนที่อยู่ สูงๆครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปีนไปขึ้นต้นครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ครับ ก็คือตัวนี้ครับเป็นตัวกรรไกรครับผม กรรไกรตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ ด้ามเขาก็ยืดได้หดได้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตัวตรงนี้ไว้ยืดด้ามครับ ไว้ จะเอาความสูงขนาดไหนก็สามารถ ครับปลดล็อกตัวนี้ครับ ปลดล็อกตัวนี้ก็สามารถ ดึงขึ้นได้เลยนะครับผม ครับ ก็สั่งมาครับผมครับ สั่งมาจาก Lazada ครับผม ก็ใช้ดีครับ วันนี้ก็เลย เอามาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆครับ เพื่อ พี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใด อยากจะใช้ ผมก็ว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับดีครับ ครับ การใช้งานครับผม นี่นะครับ เราต้องการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับผม เราแค่กดตัวนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆแค่กดตัวนี้ครับ กดก็ ปากเขาก็ กรรไกรเขาก็ทำงานครับด้านบนครับผม กดทีเขาก็ตัดทีนึงครับผม นี่ครับ ครับจะมาลองสาธิตให้เพื่อนๆดูพี่ๆดูนะครับ นี่ครับลักษณะ นี่ของทุเรียนครับต้นนี้ ที่ ตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่อง หางแย้ช่วงหางแย้หลุดร่วงไปนะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นลูกแล้วครับ ลูกก็เริ่มโตแล้วครับ ลูกก็เริ่มโตแล้วครับ ก็เหลือครับเหลือประมาณ20กว่าลูกได้ครับผม วันนี้ก็จะมาคัดเอาลูกที่มัน ไม่สวยลูกที่เราไม่ต้องการนะครับลูกบิดบิดเบี้ยวครับ คัดออกไปครับ มาดูแล้วก็จะมีประมาณ ลูกสองลูกครับที่จะออกต้นนี้ครับผม ด้วยอุปกรณ์สิ่งนี้ครับ ครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับจะช่วยครับไม่ต้องปีนครับไม่ต้องขึ้นต้นครับผมเพื่อนๆครับ นี่ครับ จะ ถือกล้องยากลำบากนะครับจะซูมให้เพื่อนๆดูครับวิธีตัดครับ ครับผม นี่ครับ ก็ต้องการจะเอาลูกนี้ออกครับผม กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ครับหามุมกล้องดีๆนะครับผม นี่ครับก็เป็น ทุเรียนที่ประสบ ชนวิกฤตครับหางแย้ร่วงครับ ตอนนี้ก็ ติดลูก ค่อนข้างน่าพอใจครับผม ครับ ก็จะหามุมให้เพื่อนๆดูนะครับพี่ๆดูนะครับว่า อุปกรณ์นี้ ใช้ง่ายใช้ดีครับ ไม่ต้องปีนต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็ทำการจะเอาลูกนี้นะครับ เอาลูกนี้ออกนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ โอ้ยไม่ใช่ครับผม นี่ครับ ต้องการเอาลูกนี้ออกครับ นี่ครับ ใช้กรรไกรหนีบครับผม แล้วก็ ช่วงที่เราหนีบ ที่มันขาดมาก็ระวังหัวนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีหนามครับผมก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง ครับใช้ดีครับตรงนี้ก็ทำการหนีบได้เลยครับกด เราก็ใช้กดที่ตัวมือจับทันทีเลยครับ กดปั๊บนี่ก็หลุดลงมาครับผม นี่ครับ เขาก็จะหนีบติดมาเลยครับเพื่อนๆพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ติดมาเลยครับ ใช้ดีครับตัวนี้ครับ ลักษณะครับมันจะอยู่ติดครับ แล้วก็เราทำปล่อยก็จะร่วงหลุดไปเลยครับ ง่ายครับผม ครับ นี่ครับผมร่องรอยครับ นี่ครับที่ได้ทำการตัด ลงมาเมื่อกี้ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ลูกนี้มันไม่สมบูรณ์ครับมันเบี้ยวครับเราเลย ต้องการ ที่จะเอาออกครับ เพื่อลดการแย่งอาหารของ ลูกที่สมบูรณ์ครับผม นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับลักษณะครับ ลักษณะ ปากกรรไกรครับ ครับตัวนี้ครับเวลาเรากดที่ด้ามจับครับ ก็จะหนีบเข้าอย่างนี้ครับผม เวลาเรา กดมันตัดแล้ว ครับ ขั้วของทุเรียนเขาก็จะติด ครับตรงระหว่างฟันข้างๆกับตรงเนี้ย จะยึด ขั้วทุเรียนครับไม่ให้หลุดครับหรือไม่ให้หล่นนะครับ สามารถ ติดมากับมีดได้เลยครับโดยไม่หลุดร่วงครับผม ครับก็ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยครับ ลักษณะใบมีดนะครับผม ก็ใช้ดีครับ ก็เลยนำมา ให้แนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ เผื่อ สนใจอยากจะใช้นะครับ ครับอันนี้ผมไม่ได้มา <laughs> โฆษณาขายครับ มาแนะนำเฉยๆครับผม จะลองทดลองแต่งกิ่งด้านบนให้ดูนะครับ นี่ครับกิ่งแขนงก็ตัดดีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับตัดดีครับผม ปึ๊บ ตัดง่ายครับผม ครับผม ครับเดี๋ยวก็มาทำการตัด แต่งอีกลูกหนึ่งนะครับที่จะเอาออกครับ ครับ มันจะมี3ลูกข้างบนครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับ3ลูกข้างบนสุดนะครับเพราะว่ากิ่งมันเล็กครับ จะเอาไว้ ลองสัก2ลูกครับแล้วก็จะตัดเอาลูกหนึ่งออกครับผมด้วยกรรไกรชิ้นนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ หามุมก่อนนะครับหามุมก่อนครับผม นี่ครับมุมนี้ครับเห็นขั้วพอดีเลยครับผม ครับ โดนขั้วแล้วตัดเลย ปึ๊บนะครับลูกเขาจะไม่ร่วงครับเขาก็จะติดมากับปลายมีดนะครับผมครับ ก็ปลอดภัยดีครับ นี่ครับ จะติดมากับปลายมีดเลยครับผม เราก็ทำการครับ ทำการปล่อยมือที่เราจับใช้หนีบครับปล่อยออกมาลูกก็จะหลุดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผมครับ นี่ครับลักษณะลูกครับ ที่แต่งออกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ เขามี3ครับแต่งออกให้เหลือ2ครับผม ครับลูกก็กำลังใหญ่ครับ ครับทิ้งไปครับ ไม่ต้องเสียดายครับอยู่อีกหลายลูกครับข้างบนครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับอุปกรณ์ครับ ตัวช่วยครับลดแรงงานครับ ลดการใช้แรง โดยเราไม่ต้องปีนขึ้นลำต้นครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ จะแต่งกิ่งก็ได้ครับแต่งกิ่งสอยกิ่งที่มันอยู่ข้างบนสูงๆครับ นี่ครับด้วยอุปกรณ์สิ่งนี้ครับกรรไกรครับด้ามก็ยืดได้หดได้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนท่านใดสนใจก็ ไป search ดูตาม Lazada ครับมีขายครับผม ครับ ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับก็มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับ ครับก็ พี่ๆครับก็ถ้า ถูกใจก็ ขอให้กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆครับ หรือ ชอบไม่ชอบก็ ติชมมาได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ คอมเมนต์มานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ